เขาดูแกนที่ไปก่อน เป็นไก่โพดแมน ใช่ แล้วบอกคนเด่นว่าหก
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับทั้งไกลทั้งไกลทั้งอยู่ในสนามและก็อยู่ทั้งบ้านครับมื้อนี้ก็ได้มา ก็ได้มาและอีกรายการหนึ่งครับรายการชิงถ้วยพระราชทานพุ่นนะ
ก็เป็นเล่นนอกแล้วที่เขาไปจับเอาแกนขึ้นไปเลาะเลาะเสือกที่ผมตายไปก็คือมันเป็นเรื่อง
ของนางเจ้าสิริกิติ์
ถ้ามันเป็นตามผมเป็นอะไรนั่นแหละ ก็เลยแข่งเลย
อ่ะ
ผมมีเวลามันเป็น
รอบนี้เป็นรอบสิบหกทีมครับผม ระหว่างทีมกุดปลาขาวเจอกับทีมเทพประทาน
อย่างนี้บอกเมื่อผมบอก แต่ผมตีในขึ้นอ่อนแล้วผมน้อย
อือหือ ทีมกุดปลาขาวตีไปเหมือนจะบ่โดนครับผมโดน โอ้เด่นอยู่ตัวลงอยู่ตัว
เออผู้ที่แข็ง
อ่า อ่า
ผู้ที่แข็งแห้ง
โอ้เสือเหลืองผู้นี้บ่นี่บ่อืม
ครับนี่แหละผู้ที่เพิ่นเป็น
อ๋อเพิ่นครูกับหมอแอมือขึ้นตัว เออเพิ่นเป็นมือตีเพิ่นนี่อ่า
นั่นแหละเป็นเป็นมือตีหมอหมอที่ว่าเออเอเป็นมือเขานี่คู่นี่แข็ง
อ่า แอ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 มือขึ้นนี่
แมนมันคือนี่มันคู่แอร์ก่อน
อ่าครูครูแอครับผม
จากนั้นคู่แบบเอ็ดผมมีทิพชาติ
อ่าผมจัก
ผมเมื่อเขามาจากสารคาม คู่นี้คู่นี้
เพิ่นเพิ่นมาแต่ไส
เขาต้องตีเลย
ซื้อตองในเพิ่นน่ะ
แมนทั้งเขาต้องตีอ่ะ
เล่นได้ดีอยู่ผมเบิ่งอยู่เมื่อคืนข้าวหนึง
นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ้าเพิ่นว่าเป็นลูกน้องเก่าเพิ่นเด้ ที่ว่าดังน้องน้อง
ทีมเทพประทานขึ้นไปเปลี่ยนบ่ครับผมเอาเปลี่ยนเพื่อนว่า
ที่ว่าเป็นทหารน้ำสารนั่นล่ะ
ปลาคันบ่
เออ แมนแมนที่ว่าเราเคยติดตามเพิ่นว่าเป็นลูกน้องผมเคยเอาอยู่ผมก็ยกมือไหวอยู่
เอาทีมกุดปลาขาวขึ้นไปเปลี่ยนบ่ครับผม แท็กของตัวเองได้น้อยหนึ่งบ่งว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน
ตาเปลี่ยนเสือเว้ย
เบิ่งกันเอาครับผม
มันเปลี่ยนตามันเปลี่ยน
ทีมกุดปลาขาวดีกรีทีมศาสตร์ครับ
เสือแดงมันแผลมันจะเปลี่ยนแต่เสืออะไร ตัดตัดโลกแล้วเกือบตายใส่วิเชีย
ทีมเทพประทานก็บ่ได้น้อยหน้าคือกันนะผม
สอนเอาเสื้อบ่ผมสอนนิมชาติเป็น
เปียก อำนาจครับผมครูกับอาจารย์ต๋องครับผม
เอาที่ แสดงว่าเป็น
มีแต่เด็ดๆใส่กันเลยครับคู่นี่เก่งเจอเก่ง
คนที่แบบ
บ่ฮู้ว่าเก่งกุดปลาขาวหรือเก่งเทพประทานครับสิได้เข้าไป
ตีตีมันแบบโอ้ แสดงว่าตีตีมันแจก
ทีมกุดปลาขาวดีกรีทีมชาติครับคือพี่ยศเป็นมือตี
แต่หัวเขาเล่นเป็นแล้วหัวเขาเล่นเป็นคือว่าเขาบ่เก่งกับมันเป็นบ่ล่ะ แม่นเขาคือเขาดีกว่าอยู่ดอกเขาบ่เก่งกับเขา
โอ้โหอ่ะล่างนี่เป็นล่างแรกอยู่ครับผม ทีมเทพประทานก็ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วครับผมโดยเปียกอำนาจ แต่ทีมกุดปลาขาวครับผม
ผมสมัยก่อนยังสิว่าท่านเป็น
จะเล่นไปไหนตีมันนะส่งพี่ยศขึ้นมาตีครับผม ดีกีทีมชาติครับพี่ยศคนนี้ครับแซมซูติงบ่ครับเพิ่นเป็นแซมซูติง พี่ยศ
บ่
เป็นเป็นดีกีทีมชาติบ่ โอ้ทีมชาติโอเค
อันนั้นจำจุดจริง
ซื้อมาไหนก่อน
ปีใดจำบ่ได้ ตีตี
ตีพี่ตี
เพชรฆาตนายก
อ๋อพี่ตี
พี่ตีเพชรฆาตนายก
ตีเนาะ ตีกับคนยศเนาะ
ตีทอตีทอเพชรฆาตนายก
อืม เอา เผลอแป๊บเดียวครับผมทีมกุดปลาขาว จังไดล่ะครับผม <laughs> เปลี่ยนละว่าสั่น ผมก็บ่ได้แนมหันหน้าไปแป๊บเดียว
เจอกันเองเว้ยเยียบ เยียบก็อาจารย์
เทพประธานก็ยัง ขึ้นพิง เอา ยังบ่ทันเปลี่ยนเพิ่นว่า โอ้เข้าได้ดีครับผม ใกล้ปานใดก็เข้าไปพิงได้ ตีเลยสิขึ้นบ้านนี่เบิ่งกันเอาพี่น้อง
แม่
รอบนี้เป็นรอบสิบหกทีมครับผมโอ้ได้เท่าไหร่ละบาทนี่ แต้มหนึ่งโอเคครับถึง ทีมเทพประธานครับได้ไปหนึ่งแต้มครับครับแต้มต่ออีกแต้มหนึ่งครับผม สกอร์ก็เป็นสอง ต่อศูนย์ครับผม เอาล่างแรกครับเสียไปหนึ่งแต้มและก็เสียแต้มต่อ ได้หนึ่งแต้มครับผม เป็นสองครับผม เบิ่งล่างที่สองกันต่อไป
กินแล้ว นี่มองขายบอก ขายอยู่ไป คือว่าเขาบอกว่า แม่นมันนี้
ต้องกราบขออภัยนะครับผมที่ขาดหายไปมาครับผม ไปเฮ็ดธุระ
หนีโคราชเพชฌฆาตหน้ายก
นี่บ่ครับผม อ่ะตอนนี้เทพท่าน ขึ้นมาเปลี่ยนครับผม กุดปลาขาวครับผมส่งพิยศขึ้นไปตี ปังโอ้โห โดนบ่แห้งครับแต่ก็เปลี่ยนครับ โมโหว่าได้หนึ่งหรือได้สอง ทีมกุดปลาขาวครับมือขึ้นคือพี่ตีเพชรฆาตนายกคนวะ มือตีคือพี่ยศครับผมตีกีทีมชาติครับผม วันนี้มีทีมชาติมาเยี่ยมมาเยือนครับผม กุดปลาขาวสั่งตีครับ โอ้โห นิดเดียวครับผม
ยังดีคุณสองอยู่
อ๋อ ถือว่าพิงนาดีครับผม ทีมเทพประท่านจะเล่นแบบใดตีเปิดก่อนบอหรือว่าสีเขา เบิ่งลักษณะนี่นาสิตีเปิดก่อนครับผม ทีมกุดปลาขาวลูกเบิดอะบ่นี่น่าจะเบิดเนาะ กุดปลาขาวลูกเบิดแล้วครับผม ว่าแล้วเทพประท่านบ่ฮู้ว่าเหลือจากลูกข้ามือบาดนี่
เหลือเต็มแม็ก
ห่วยเหลือเต็มเมฆบ่อาจารย์ตองนั่น เหลือลูกเดียวบ่โอ้
เห็นถืออยู่
เออครับผมนึกว่าเป็นเหลือเต็มแม็ก ทำทำงานเรียบร้อยแล้วว่าง่ายซะ เอาทีมเทพประธานสองรับอีก สองแต้มเนาะ อ่าบ่ไปยังบอกบอกบอกเฉพาะอันได้แต่ละแต่ละล่างไปนะครับผม เทพประธานสองรับอีกสองแต้มครับสกอร์เลยขึ้นมาเป็นสี่ต่อศูนย์ครับ เอา มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน ขึ้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทีมกุดปลาขาวครับ ยังตามอยู่ครับสี่คะแนน
เอาโมโหใจว่าเพื่อเก่ง
กุดปลาขาวขึ้นไปเปลี่ยนบ่ล่ะครับยังเพิ่นว่า ปีตีเพชรการนายกลองอูแล้วเพิ่นว่าคั่น อ่ะหน่วยที่สองขึ้นไปเปลี่ยนครับดีกว่าบ่เปลี่ยน ทีมกุดปลาขาวแต้มยังบ่ทันมาเลยครับตอนนี้ ล่างที่สามแล้วครับตอนนี้ เทพประธานก็ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วครับผม กุดปลาขาวจำเป็นก็ต้องตีแล้วครับผมตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสองหัวได้ได้สองแล้วบ่ได้นี่
ครับได้สองคน
โอ้เก่งหลายเก่ง <laughs> ติดแล้วบ่ล่ะ โอ้โหเก็บปวดรวดร้าวครับผมตีติด รับไปสองแต้มในสนามครับผมอ๋อดีกรีทีมชาติครับผม ตีติดโดนเป็นติดโดนเป็นติด แต่โซนก็คือยังเปิดทางอยู่ครับสามารถสู้ได้คือเก่าครับทีมเทพประทาน โอ้โหเปลี่ยนได้เก็บปวดมากหลายครับลูกนี่ครับ เขาไปพิงโอ้โห เขาปีกว่าเป็นไก่ครับลูกเขาเพิ่นของอาจารย์ตองทีมเทพประทาน ว่าจังไดครับทีมกุดปลาขาวยังครับยังบ่ทันเปลี่ยน ยังเสียแต้มให้กับทีมทีมเทพประทานอยู่ครับหนึ่งแต้ม ทีมเทพประทานครับมือตียังไม่ได้ออกอาวุธเลย ถึงสิเปลี่ยนอยู่หม่องใดก็บ่อยู่เพิ่นว่ามันไม่ใช่ที่อยู่ของเขาเพิ่นว่าทีมเทพประทานว่า สิโดนรับหนึ่งติดติดรับสองครับ ปังโอ้โหอ๋อ ขอแค่โดนครับดีเบิด เอา ทีมกุดปลาขาวลูกเบิดแล้วครับผมเทพประทานยังเหลืออีก สองลูกข้าเมื่อใดในสนามหนึ่งแต้ม ขึ้นไปเก็บแต้มที่สอง ได้บอนอได้บอนอ ได้หรือบ่ได้ ได้หนึ่งหรือได้สอง หนึ่งโอเคครับทีมเทพประทานรับไปอีกครับหนึ่งแต้ม สกอร์ก็เลื่อนขึ้นมาเป็นหาทันทีโดยอัตโนมัติเลยครับผม เลื่อนโดยอัตโนมัติทันทีนะครับผมสกอร์ อ่ากุตาขาวเขายังนิ่งอยู่ครับผม หรือว่าสิตีตอนปลายยกกระโบหู แล้วแต่จังหวะจะโค่นแล้วแต่เขาได้เขาดีตีได้ตีดี ก็เป็นแต้ม คันเขาบ่ได้ตีบ่ได้ก็แต้มก็หายเพิ่นว่า โอ้ เขาดีแล้วครับทีมเทพประทานครับอาจารย์ตอง เข้ามาแทบกอดเป้าเลยครับผม บ่ให้กุดปลาขาวได้เข้าสู่เลย โอ้ยโดนบ่เต็มครับ แค่ขยายโซน กุดปลาขาวกับเขามาเปลี่ยนครับผมเพราะว่าโซนเปิดห่างซะเหลือเกิน แต่ทีมเทพประทานกันยังนิ่งอยู่ครับมือตีครับยังบ่ทันได้ทำงานครับผม ให้อาจารย์ต้องมือขึ้นทำงานไปก่อนเพิ่นว่า โอ้ยเก่งหลายครับอาจารย์สองคนนี่ครับเขา เขาปีกอีกว่าเป็นไก่ครับผม เฮ็ดให้คู่ต่อสู้ตีบ่ได้ต้องขึ้นอย่างเดียวโอ้เก่งหลายครับเก่งหลายครับทีมเทพประทาน แต่ทีมกุดปลาขาวก็เก่งคือกันครับผม ลากเป้าขึ้นมากิน แต่ว่า เด่นสยามซะเหลือเกิน เทพประทานจะตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง
ยูทูบช่องนี้พากได้ทั้งไทยทั้งลาวนะครับ
<laughs> ได้เบิดครับยังตะเขมิ้น ปังโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวโอ้โหรับไปหนึ่งแต้มนะครับผม รับไหมล่ะหรือว่าไม่รับ เอายังบ่รับบ่ เอายังบ่รับเพิ่นว่า
เป็นไงท่านเดี๋ยวผมเบิ่งให้ ผมเป็นเบื้องต้นซื่อๆเด้อ
ยัง ทีมกุดปลาขาวบอกว่ายังเพิ่นว่า
โอ้ หน้าวัดดีเว้ย คนหนึ่งได้ตรงคนหนึ่งได้ใหญ่ คนหนึ่งได้ตรงคนหนึ่งได้ใหญ่ครับ ผมว่าในสายตาผมผมว่าลูกนี้เป็นหิน ลูกบอลของใครของเขาหรือของเรา มันลูกใหญ่เว้ย ต้องได้วัดอยู่ดอก มีคนวัดมาหลัง มีอยู่ โอ้มุม โอ้ลูกเครื่องอยากได้เปรียบไว้สายตาผมมึง ตาวางเด้
โอ้คือเหลืองแถวบ้านสปอตไลท์
ลูกเครื่องได้เปรียบมันใหญ่ว่ะ มันเหลี่ยม แม่นยังว่าได้วัดน่ะลูกนี้ได้วัดได้เฮ็ดจังกันบ่ได้ ต้นใหญ่แม่นยอมรับว่าเบิ่งบ่ออกเลยว่าไปชนะเอาซื่อซะ
เอาลูกกำกึ่งครับ
แม่น
อ่าลูกกำกึ่งต้องทำการวัดครับตลับเม็ดวัดกันไปเลยครับ
มัน ไม่ต้องวัด มันสูสีแห้งบ่กล้าฟันทงว่าตัวใดนะ
อืม อืม ออกได้ทั้งสองหน้าเลยครับผมพึ่งได้เอียงบ่พึ่งได้ตรง
แต่สายตาผมผมว่ามันขึ้นมาเบิ่งสิเป็นไปได้
เอามันจะสี่ไปยังไง
เออลูกล่าง
อ้าวสี่ไปยังลูกล่างอยู่ครับได้
ลูกล่างได้บ่ ผมแล้วผมมักล่างอยู่ ผมผมมักจัดมักเสื้อนี่เลย
น่าจะมิลนึงผม
ประมาณนี้ป่ะนั่นแหละจะว่าผมประกล้าว่าเพราะว่ามันสูสีแห้งไง
ฟันธงบ่ได้ว่าไง
มันสูสีครับเบิ้งแล้วผมประกล้าว่าลูกชนะเลยผมจะผมว่าจะว่าได้วัด
ครับผม ต้องมีกรรมการกลางแล้วแบบนี้ ขอกรรมการกลางตัดสินไปเลยเด็ดขาดไปเลยนะ
กลางมีตะเกียวไง
ต้องใช้สเกล มันสูสีแรงไม่กล้า เออแมนผมเลยบอกผมพอผมเบิ่งปั๊บผมไม่กล้าฟันธงไง
โอ้โห
แต่เห็นเขาว่าจับสลากใหม่เลย
ขอกรรมการวัดหน่อยครับ กรรมการมาแล้วเอาเอาเก็บเลยอาจารย์ ผมมาแล้ว
กรรมการวัดบ่ได้มาบ่ ก็เว้าไป มันกำกึ่งกำกึ่งอ้าวขึ้นอยู่กับกรรมการกลางซี่ๆไปทางใด แน่ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับการพนันย่อมเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ขึ้นอยู่กับกรรมการเท่านั้นจะตัดสีไปทางไหน
เห็นเขาว่าจับสลากใหม่ได้เขาว่า ใช่ไหมจะจับสลากใหม่ใช่ไหมครับ
โอ้ย ตอนนี้กำลังทำการวัดอยู่ครับผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิชี้ไปฝั่งใด ลูก ไก่เคียงกันหลายครับห่างกันอยู่ประมาณน่าจะมิลหรือบ่ถึงมิลนี่แหละครับผม ขึ้นอยู่กับกรรมการกลางครับเพิ่นสิชี้ไปฝั่งใด
ผมไปก่อนที่ มันเป็นจากการ ถ้าเขาเกี่ยวล่าดีบอก แต่นั่นเกี่ยวล่าบอก
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ขีดเขาจะชี้
เกี่ยวล่า
สรุปลูกล่างได้เห็นปะ อ่าลูกล่างได้นะครับลูกของเทพประทานครับได้ โอ้โหสิวเสียกันอีนี้ครับ โอ้โหกุดปลาขาวขึ้นมากก็ลุดไปอีกครับ โอ้ อะกุดปลาขาวขึ้นมาเปลี่ยนอีกแล้วครับผม ทีมเทพประทานตีรับหนึ่งตลอด ติดรับสอง ปังโอ้ยเก็บปวดดวดเล่าซอดของเจ้าของออกเสียหนึ่งให้กับทีม
ชมต่อ EP สองนะคะ